สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับเป็นพระกริ่ง ปวเรศ เป็นความเชื่อของคนเล่นสายพระกริ่งนะครับว่าพระกริ่งปวเรศมีไม่น้อยนะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี่จีวรห่มคลุมนะครับ เก๊แท้ยังไงเนี่ยเราอาจจะ หลายคนที่ไม่เคยเห็นนะครับจะตีเก๊ไว้ก่อน เพราะว่าไม่เคยมีตำราเล่มไหนเขียน อาจารย์เสาอาจารย์ธานีบอกว่าเฮ้ย ถ้ามันเก๊ มันต้องมีคำตอบหรือถ้ามันแท้มันต้องมีคำตอบค้นหาให้เจอว่า เนื้อหาที่ทำตรงนี้ใช้อะไรนะครับใช้โลหะอะไรทำโลหะยุคไหนนะครับ ใครจะแสดงความคิดเห็นเก๊นะครับ ผมว่าเก็บเงินไว้ กินเองดีกว่านะครับเพราะว่าเจ้าของบริษัทโดเซมเนี่ย ถ้าคุณตีพระเขาเก๊นะครับ คุณไปชี้แจงเขาที่ศาลเขาเอาจริงนะครับทางช่องไม่จะไม่ขอเป็นพยานให้เขาอยู่ฝ่ายคุณเด็ดขาดนะครับเพราะบอกไว้แล้วว่าอย่าแสดงความคิดเห็นพล่อยๆ ไอ้ที่คิดเห็นพล่อยๆนะครับ โดนไปแล้วไม่น้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์เสาอาจารย์ธานีนะครับว่า เฉพาะเนื้อนี้นะครับเฉพาะส่วนเนื้อนวะอะไรอย่างเงี้ย ทางช่องยังไม่ได้พูดถึงนะครับอาจารย์เสาเขาบอกว่าเขามีพระเขาตรวจสอบพระเขาเองนะครับ ไม่ได้ตรวจสอบพระของพวกคุณนะครับ อย่าเพิ่งมโนอย่าเพิ่งดราม่านะครับ เพราะอาจารย์เสารับอาจารย์เสารับส่องพระรับดูพระในสไตล์อาจารย์เสาอาจารย์ธานีนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าทั้งสองอาจารย์นั้นคิดยังไงกับพระรุ่นนี้นะครับ ที่ผมกับอาจารย์เสาอาจารย์ธานีไม่มีการตัดต่อนะครับ กับอาจารย์เสานะครับอาจารย์ธานีครับ สวัสดีครับอาจารย์เสาอาจารย์ธานีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ทำไมมาจากพระสมเด็จกลายเป็นพระกริ่งยังไง อาจารย์ธานีทำไมเราต้องศึกษาเยอะขนาดนี้
อืม
ครับเมื่อศึกษาเบญจภาคีรูปหล่อหลวงพ่อเงินและพระเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะครับก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งอันนี้จากภาคอีสานนะครับนี่
ครับ
นะครับก็มีความประสงค์ว่า กริ่งปวเรศข่มคุมนี้ สองสี่สามสี่
ครับ
นะครับเออว่ามันจะตรงไหมโลหะจะตรงอายุ
โลหะจะตรงยุคไหม
ตรงยุคไหม
ไอตัวพิมพ์เพิ่มนี่เขาไม่ได้มีการบันทึกไว้
ไม่ไม่
นะครับ
เราต้องย้อนจากตัวโลหะที่เราตรวจสอบได้
ตัวโลหะครับ
ใช่ใช่โลหะมาจากที่ไหนสร้างเพราะเนื่องจาก
ครับผม
วัตถุธาตุอะไร
ครับ
นะ
ครับอันดับแรกนะครับเราก็จะมาคุยเรื่อง เครื่องก่อนเครื่องของบริษัทโดเซม
ครับ
นะครับ นี่อันนี้ก็มาตรฐานนะครับนี่ในการตรวจสอบวิเคราะห์ธาตุสาร นะครับโดยเฉพาะกระทรวงทบวงกรมมหาวิทยาลัยต่างๆครับนักศึกษานิสิตนักศึกษาก็ไปใช้วิเคราะห์ธาตุสารเพื่อส่งครูบาอาจารย์นะครับและส่วนราชการต่างๆก็ ใช้นะครับในการไปวิเคราะห์ธาตุสารนะครับว่า จะได้มาตรฐานไหมนะครับโดยเฉพาะเครื่องนี้ นะครับก็เป็นเครื่องที่มาตรฐานโดยเฉพาะได้มีครูบาอาจารย์ก็ได้นำเอกสารนะครับในเอกสารของโดเซมเนี่ยนะครับไปแปลเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วเขาก็ทราบว่าอ๋ออันนี้มันเป็นมาตรฐานของออกฟอร์ดประเทศอังกฤษอ่าเป็นมาตรฐานของออกฟอร์ดคือใช้ระบบ นะครับและแนวทางแบบแผนของออกฟอร์ดล้วนๆนะครับ
ในการตรวจสอบ
ในการตรวจสอบและวิเคราะห์ธาตุสาร
ครับ
อืม
นะครับทีนี้เราก็ เมื่อ เอฟ ซี เรานะครับทางภาคอีสานก็มีความประสงค์นะครับก็ให้พระตัวอย่าง มานะครับพร้อมทั้ง
อืม
เงินทองนะครับในการ
ในการสนับสนุนตรวจสอบ
ใช่ใช่
ในการสนับสนุนตรวจสอบ นะครับก็นำเรียนทาง เอฟ ซี ว่า เราก็มีอยู่องค์เดียวและเนื้อเดียว
อืม
เนื้อต่างๆหาไม่ได้ นะครับก็ถ้าจะเป็นเนื้อนวะ นวะยุคนั้นก็ต้องมีเก้าอย่าง
ถูกต้อง
ถ้าสามอย่างแบบสมัยนี้ก็ไม่ใช่
ก็เป็นยุคใหม่
เป็นยุคใหม่ไม่ใช่
ครับ
นะครับอ่านี่ก็นำเรียนเบื้องต้นว่าถ้าเป็นเนื้อทองแดง ก็ต้องทองแดงก็ต้องตรงกับยุค
อ่านี่เขาให้หาว่าทองแดงนี้ตรงกับยุคที่อ้างไว้ในเป็นพศอะไรหรือไม่
ใช่
ใช่
ครับ
แต่อย่างทองเหลืององค์นี้
ครับ
สองสี่สามสี่
สองสี่สามสี่
อ่า อ่าองค์นี้ก็ตรง
เมื่อร้อยปีก่อน
ร้อยปีก่อน
อ่าร้อยปีก่อน
ที่สร้างวัดบวรที่เป็นอยู่ในวังวังเมืองหลวง
ครับผม ว่าเรามาสมมติว่าถ้าเป็นโลหะเก่าเราต้องประเมินได้ว่ามันน่าจะมีการสร้างอยู่จริง
อ่าใช่ครับและทีนี้
จริง
อ่ากระบวนการและวิธีการการได้มาของโลหะและก็กระบวนการแกะแม่ผงแม่พิมพ์นี่ วังล้วนๆครับส่วนจะเป็น
มีความสวยงาม
มีความสวยงาม
สวยงามมากนะ
จากวัง
หวักวังเนี่ยเป็นเส้นเป็นสายไม่ใช่ติดกันนะเป็นแห้งเลย
นะครับ
คือคือแกะสวยงามมาก ที่ผมพูดเนี่ย แต่ไม่มีองค์เดียวครับ
มีองค์เดียวครับเนื้อต่างๆอ่าเดี๋ยวเจออาจารย์เสาครับอ่ะ นะครับดูเมื่อดูทางกายภาพแล้ว
เดี๋ยวเราจะส่องวิเคราะห์ให้ดูนะครับ
เดี๋ยวก็เราดูผลการวิเคราะห์นะครับว่าเนื้อเป็นไงดูทางกายภาพก่อนนะครับ
อ่า อ่า ทองทองทองเหลืองเขาจะเป็นทองเหลืองที่แบบไม่แตก ไม่แตก ไม่แตกเหมือนหลวงพ่อเงิน เพราะว่า เนื้อทองเหลืองกิ่งเปาเลศสองสี่สามสี่นี้คือเป็นทองเหลืองบริสุทธิ์คือทองแดงบริสุทธิ์สังกะสีบริสุทธิ์และไม่มีดีบุก และไม่มีตะกั่ว เพราะ ใช้หลักสูตร หลอมมาจากต่างประเทศ
ครับ
ใช้สารธาตุแค่สองตัวทองแดงสังกะสี อ่าทองแดง ทองแดงหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ สังกะสีสามยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อ่าสร้างคือเขาหล่อคือหล่อมีใช้ใช้หุ่นเทียนหล่อมีซัลเฟอร์หนึ่งจุด อ่าห้าสองเปอร์เซ็นต์อันนี้สร้างจากหุ่นเทียนอย่างแน่นอนสำรอกหุ่นเทียนอย่างแน่นอน
ครับ
อ่าและเป็นทองเหลืองนักวิทยาศาสตร์เขาบอกไอ้ทองเหลืองบริสุทธิ์คือบริสุทธิ์จริงๆเนี่ยคือมีสังกะสีและกระทองแดง มาเป็นทองเหลืองบริสุทธิ์มีสองสารธาตุ
ครับ ครับ
ทำไมเขาถึงหล่อหลอมได้
อืม
อันนี้เขาบอกต้องหลอมด้วยไฟที่สูง
อืม
ไม่ได้สูงมากก็ประมาณประมาณพันสองร้อยองศาในยุคนั้น ก็ต้องเป็นไม่วังหลวงก็ต้องต้องเป็นเป็นทางราชการที่ทำเพราะว่าไฟสม่ำเสมอ
อืม
เพราะลักษณะถ้าหล่อเหมือนหลวงพ่อเงินเนี่ยต้องใช้ตะกั่วและกระดีบุก มาหลอม
อืม
เพื่อจะ
ให้หลอมละลายเร็ว
หลอมละลายเร็ว
ใช้ความร้อนต่ำ
ใช้หลอมร้อนต่ำเพราะใช้เตาฟืนนี่เป็นหลอมที่วัดบวรเขาว่าวังหลวงอ่ะในในหลวงทำสร้างน่ะ
ดำริ
ดำริ
เป็นดำริของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า
อืมก็เลยมีสารธาตุแค่สองตัวถามว่าบริสุทธิ์ไหมอ้าวก็ไม่มีอะไรเจือปนมีสังกะสีและกระทองแดงทองแดงบริสุทธิ์ด้วยไม่เจือปนด้วยคือนำเข้า เป็นทองเหลืองที่บริสุทธิ์ที่นำเข้ามาเลย เป็นแร่เลยนะ
ไอ้หลักสูตรส่วนผสมเนี่ย นักวิทยาศาสตร์เขาว่าไงเป็นหลักสูตรจากต่างประเทศถูกต้อง
หลักสูตรต้องต่างประเทศหกสิบสี่สิบเนี่ย
อันเนี้ย
ถ้าตัดถ้าตัดพวกออกซิเจนไม่เทียบไอ้พวกนี้มันมันมันเป็นค่าทีหลังที่มาเกาะทีหลังเมื่อซิลิคอนอ่าเรื่องแมกนีเซียมเนี่ยคือเป็นฝุ่นมาเกาะแล้วเป็นคราบมาเกาะแล้วก็เรียกแมกนีเซียมอันนี้ไม่ใช่ธาตุสารธาตุที่แท้จริงของเนื้อเขา
อืม
ถ้าสารธาตุที่แท้จริงของเขาคือสังกะสีกับทองแดง เนี่ย
อันนี้เขาตีได้ว่าอันไหนเป็นสารธาตุที่เป็นเนื้อพระกับสารธาตุที่เกาะภายหลัง
ใช่
เขาวิเคราะห์ได้ด้วย
เนี่ยสารธาตุมาเกาะทีหลังก็มีเนี่ยไอ ไอซิลิคอนแมกนีเซียมสองตัวเนี่ย
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็เป็นคลอไรด์ ไอคลอไรด์นี่ไม่มีเพราะว่าไม่มีน้ำเกาะ
ครับ
ก็มีซันซัลเฟอร์มาสร้างจากหุ่นเทียนไง
ครับ
เพราะเขาหล่อจากหุ่นเทียนมา
อืม
ก็มีซัลเฟอร์คือมีสามตัวในยุคนั้นคือเขาสามารถว่าถ้าเป็นยุคใหม่ๆอ่ะ ถ้าไม่ใช่วังสร้างหรือทางหลวงสร้างนะจะมีสารธาตุตัวอื่นเข้ามา มีดีบุก
อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้หล่อเหลวเหลวต่ำน่ะคือต้องใช้ตัวนี้มาล่อให้เหลวต่ำให้ใช้ไม่ใช่ไฟสูง
ใช้ไฟต่ำกรณีอย่างนี้ก็ต้องตามชนบท
ชนบท
แต่ใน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 พระนครเนี่ยมันมี
ต้องใช้นี่เลย
ผู้เชี่ยวชาญจากทั้งต่าง
ผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ประเทศทั้งช่างสิบหมู่
เพราะว่านี่เขาสร้างจากของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าสองสี่สามสี่
ครับ
เป็นกิ่งประเรศเนื้อทองเหลืองบริสุทธิ์โดยไม่มีอะไรเจือปน
ครับ
ตะกั่วดีบุกไม่มี เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมาตรฐานที่หล่อเนี้ยใช้มาตรฐานจากต่างประเทศ
ครับ
ถ้าประเทศไทยเราก็จะมีอะไรหลายอย่างเข้ามาเพื่อจะหลอมให้เร็วขึ้นให้ว่าละลายเร็วขึ้นคือต้องล่อให้เขาน่ะไม่มีดีบุกก็ต้องตะกั่วใส่ถ้าเป็นยุคหลังถ้าในหล่อในวังเลยในพระนครน่ะเขาก็มีไฟอยู่
อืม ครับ
คือเขาใช้ไฟพอดี คือดูภาพสิอ่าคุณเทพดูหน้าท่านสิ ตึงเห็นไหมไม่มีหลุมเห็นไหมเพราะเขาใช้ไฟสม่ำเสมอเนี่ยเขาจริงตรงเลขเขาสร้างด้วยความ ปานีตน่ะ
ครับ
ทั้งระบบไฟทั้งมวลสารต้องบริสารบริสุทธิ์นำเข้าทั้งหมด
ครับ
ไม่ใช่เอาสารธาตุอื่นมารวมกันเยอะแยะถ้าว่านวโลหะเนี่ยผมว่าถ้าไปตรวจเข้าเต็มนะถ้าไม่ได้เก้าอย่างแล้วคุณจะตอบเขายังไง อันนี้ผมไม่รู้นะเพราะเราไม่มีเราพูดถึงว่าเนื้อทองเหลืองอันนี้ทองเหลืองปวเรศ หุ่มคลุม
ครับ
สองสี่สามสี่เนื้อทองเหลืองบริสุทธิ์มีสารธาตุแค่สองตัว
ครับ
เพราะสารธาตุนี้เป็นสารธาตุที่นำเข้าบริสุทธิ์
ครับ
ทองแดงร้อยเปอร์เซ็นต์บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นักวิทยาศาสตร์บอกสังกะสีก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีการเจือปนใช่ไหมออกมามีสารธาตุแค่สองตัวพอหลอมแล้วก็ไม่มีตัวอื่นเกิด
ครับ
ก็เป็นเนื้อทองเหลืองบริสุทธิ์เลย
อืม
ไม่มีตัวที่สามตัวที่สี่ขึ้นมาเพราะว่าเขาถอดหนึ่งการถอดโลหะสมัยก่อนเขาหลอมโลหะเนี่ย ทองแดงบริสุทธิ์เนี่ยเขาเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะเลย เพราะ
อาจารย์ครับ ถ้าเป็นโลหะปัจจุบันนี้มันจะไม่ไม่ใช่สูตรนี้
ไม่ใช่สูตรนี้มันก็จะมีตะกั่วมีดีบุกมีอะไรแล้วแต่
ครับ
ในในยุคนั้นน่ะเป็นสารธาตุบริสุทธิ์อย่างเดียวเลย
ครับ
ก็เหมือนเงินด้วงอะไรที่โยงเงินดอกเงินด้วงเนี่ยมันก็มี เงินบริสุทธิ์อย่างเดียวเหลือเงินกับตะบีดีบุกสองตัว
ครับ
ไม่มีสามมีสี่ นี่คือบริสุทธิ์
แต่ถ้ามีสามมีสี่ก็ตีเป็นยุคนี้ได้
เป็นยุคหลังเลย
เป็นยุคหลัง
เป็นยุคหลัง
ครับ
ถ้าถ้ามีขยะอิเล็กทรอนิกส์อะไรอะไรพวกนี้อโลหะเนี่ย ไปเลยครับหลังสามศูนย์มาเยอะ
แม้แต่ทองแม้แต่ทองคำในยุคนั้นอ่ะมันพระกิ่งเนื้อทองคำน่ะเข้าเต็มรู้เลย
ครับ ครับ
ว่าทองคุณยุคนั้นจริงหรือเปล่าบริสุทธิ์จริงเปล่ามันมีนะหลวงพ่อแก้วน่ะน็อกนะ
ครับ อ่า
หลวงพ่อแก้ววัดคือวันไอ้ที่ผมไปทำเต็มเนี่ยทองที่ปิดเนี่ย ไม่มีอะไรเจือปนเลย ในยุคสองสองสี่หนึ่งศูนย์ตั้งยุคต้นๆของหลวงพ่อแก้ววัดกระวัน
ครับ
ทองเปลวที่แปะเนี่ยเป็นทองคำบริสุทธิ์เลยไม่มีเงินไม่มีทองแดง
ครับ
อ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมี
มีคลิปมีคลิป
มีคลิปมีคลิปถัดไป
เป็นเป็นเป็นทองนำเข้า
เป็นทองนำเข้า
ครับ
แม้ในทองสมัยก่อนทองนำเข้าทองเป็นมาแปะในยุครัชกาลที่ห้า
ครับ
อ่าสองสี่หนึ่งศูนย์น่ะ
อืม
ครับ
ของหลวงพ่อแก้วน่ะถามว่า
แก้ววัดจังหวัดเดี๋ยวแค่ทองก็รู้แล้ว
แค่ทองยังรู้เลยว่าเป็นทองยุคโบราณ
ครับ
ทองยุคหลังน่ะมันมีเงินผสมเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีทองแดงผสมมากน้อยต้องมี
ครับ
คือไม่บริสุทธิ์แล้วไงที่ผมว่านี่ทองเหลืองบริสุทธิ์มันมีแค่สองตัว ถ้ามีสามบริสุทธิ์ที่ไหนอ่ะ
ครับ
ก็ไม่บริสุทธิ์ใช่ไหมก็มีเพิ่มหนึ่งไม่บริสุทธิ์เพราะอะไรหนึ่ง
อืม
ข้อจำกัดในการหลอมว่าคุณอยู่ในตัวพระนครหรืออยู่ตัวเมืองเมืองนอกหมายว่าอยู่ตัว
อืม ชนบท
ชนบท ชนบทไฟไม่ถึงต้องใช้อะไร ดีบุก
ดีบุกกะตะอ่าดีบุกกะตะกัว
เออ
ครับ
เพื่อล่อล่อคือล่อให้ให้ให้เร็วขึ้น
ให้เร็วขึ้นให้มันหลอมละลายเร็วขึ้นใช้ความร้อนต่ำ
เออ เร็วขึ้น เออ
นี่นะครับอาจารย์อันนี้บอกได้ว่าโลหะถึงยุค
โลหะถึงยุคเป็นเป็นเนื้อทองเหลืองบริสุทธิ์
ครับ
เป็นทองแดงบริสุทธิ์ทองนี้ไอ้สังกะสีบริสุทธิ์มาหลอมแล้วก็ยังเป็นทองเหลืองบริสุทธิ์มีแค่สองตัว
ครับ
ถ้ามีสามมีสี่ก็ไม่บริสุทธิ์ดิ
คืออันนี้เราไม่รู้นะครับเพราะว่ายุคนั้นเขาไม่ได้บันทึกไว้เรา
มาใช่
เราตีจากประวัติศาสตร์ของการใช้โลหะ
ใช่
การส่วนผสมของโลหะ
อืม
ส่วนผสมของโลหะ
ครับถ้ามีตัวใครมีตัวอย่างนะครับอยากจะมาให้ตรวจ
เออ
ไปตรวจให้แต่ต้องช่วยค่าบริการกัน
ครับ ช่วยค่าบริการเราก็มีเนี่ยตัวอย่างก็มีอยู่เนี่ยตัวเองไม่มีนะสองคน
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอย่างนี้
นี่นี่นี่ลูกค้าลูกค้า
ลูกค้ามุกดาหาร
มุกดาหาร
นะครับ
และส่งพระและส่งเงินมาด้วย
ส่งพระมาทางไปรษณีย์เหรอ
ใช่แล้วก็เงิน
เมื่อก่อนเขาก็อยู่ในพระนครนะครับก็ทำงานแล้วก็ไปอยู่บ้านนอก
เออ เออ อืม
อ่า
อ่า
นี่เขาให้ความเชื่อถือขนาดนี้เลย
อ่า
อ้าว
เขาก็จะตามตรวจสอบว่า
เพราะว่ามันมันเขาอื่นมันคือเขาแยกฐานฐานธาตุได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ครับ
อันนี้รวมแล้วใช่ไหม total ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในโลกคนนี้ไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
ทุกอย่างต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เขาก็มาทำงานทางเทพก็ไปอยู่กับเจ้านายชั้นผู้ใหญ่อะเนาะ
อืม
ครับ
ท่านก็คงเมตตาให้อ่ะเออเมตตา
อืม อืม
แล้วเขาก็อยากตรวจดู
อยากตรวจดู
เขาอยากตรวจดูว่ามันเป็นสารธาตุจริงแบบที่ว่าไหมวะ
ก็แสดงว่าใครมีพระชุดนี้ในตรงนี้ก็เก็บได้เพราะอายุร้อยกว่าปีแล้ว
ได้ได้
ได้เนี่ยดีนอกดีในด้วยนะ
พิธีหลวง
วิธีหลวงนะ
ครับ
พิธีหลวง
อันนี้อันนี้ยังไม่พูดด้านหลังด้านหลังด้านหลังมันยังมีต้องมีเห็นไหม
ครับ
เนี่ย
เห็นไหมมันมีตาครุฑเห็นไหม
ตา
ครับ
ธรรมชาติ
มีครุฑแล้วก็มีปวเรศและก็รอห้า แล้วก็นี้มีจอปลอ
อืม
และอันนี้วัดบวร เนี่ย
เออได้ขยายชัดเลยวัดบวร
ครับผม
เนี่ยวัดบวรเนี่ย
อ่าอ่า
ก็ใช้หุ่นเทียนสมัยก่อนนะ เนี่ยทองใช่ไหมจปล
อืมปวเรศนะ
ปวเรศ อ่ะปวเรศเนี่ยปวเรศรอห้า อันนี้พญาครุฑครุฑ พระตาพระเจ้าแผ่นดินคือของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเลย ทองเหลืองบริสุทธิ์มีสองตัวทองแดงกับสังกะสีไม่มีอย่างอื่น
ครับไอ้ตารางธาตุแบบเนี้ยโลหะแบบเนี้ยขึ้นมานักวิทยาศาสตร์ก็รู้เลยมันของง่าย
ครับ
ไม่ใช่ของยากก็
นี่เขาขึ้นมาเขาบอกว่าอันนี้โอ้ทองเขาบอกทองแดงบริสุทธิ์ทั้งสีบริสุทธิ์ทั้งคู่
เออและสัดส่วนเนี่ยของโลหะเนี่ยเขารู้เลยว่ามาจากไหน
เขารู้ว่าจากนอกหรือไทย
ช่างไทยช่างนอกอะไรเนี่ยเขารู้
เขาเขาอ่านสัดสัดส่วนของโลหะ
อะไรเขารู้
ใช่ เขารู้เลยว่าถ้าขึ้นอย่างนี้เป็นหลักสูตรของต่างประเทศหลอม
คือเขามีมีการบันทึกประวัติศาสตร์ของการใช้โลหะ
อืมนี่นี่
ใช่เขาหลอมแบบไหนทองเหลืองบริสุทธิ์
ครับ
ทองเหลืองกี่เปอร์เซ็นต์ใส่มากมันเป็นทองเหลืองแบบไหนใส่น้อยเป็นทองเหลืองแบบไหน
ครับ
สังกะสีเท่าไหร่ถึงจะแมทเป็นทองเหลืองบริสุทธิ์ ถ้าใส่เยอะเป็นยังไงใส่น้อยเป็นยังไงเขาจะมีมีคำตอบให้เราฟังหมด แต่ว่าเขามาใส่น้อยปุ๊บเนี่ยเขาบอกมันนี่ไม่ใช่แล้ว มัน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 คานไม่ใช่ไม่ใช่หล่อทางไม่หล่อต่างประเทศเราประเทศน่ะสี่สิบ
ครับ
สี่สิบหกสิบแน่นอน
ก็ยกตัวอย่างแบบเอ่ออัลปาก้ากับเนื้อเงินไทยแบบเนี้ยยกตัวอย่างเขาก็รู้เลย
อ่า อ่า ใช่ ทุกทีไอ้เม็ดไอ้พวกตกท่านน่ะ เป็นตุ่มๆไม่มีติดเลยนะแล้วเป็นเม็ดไข่เม็ดมันนะคุณไตรเทพเนี่ย เนี่ย
วิธีการดูสังเกตว่างานโบราณนี่เขาจะปานีตมากกว่า
ตอนนี้สิเห็นไหมนะ ตอนนี้มากกว่าจะไม่ติดกันจะเป็นช่อเป็น ของใครของมันเนี่ยเห็นไหมล่ะเนี่ย เรียงสวยตุ่มสวยหมดเห็นไหม
อาจารย์ดูหน้าตานิดนึงครับ
หน้าตาก็จะเอียงหน่อยนึงนะอ่าเห็นไหมหน้าตาท่านจะสวยสัง อ่าอ่า
ดูพอปลอนิดนึงอาจารย์
อ่าเห็นนะ
จปรจปร
เจ้า
เออจปร
เนี่ยเจ้า
เออจุลจอมเกล้ารัชกาลที่ห้า
อืม เนี่ย เนี่ยมีมีมีเขาเรียกอะไร
เม็ดงา
เม็ดงา
เนี่ยดูโค้ดเดี๋ยวหลวงพ่อทิมข้างอีกฝั่งนึงก็คุด
อ่า อาคารหนึ่งก็เป็นจปร
จปรไหมเออจปร
ไอ้ฝั่งนี้จปร
ครับ
ถามว่าถ้าไม่ใช่ของทางท่านก็จะทำมาทำไม
อ่า นี่เดี๋ยวดูคำว่าปาวาเลสหน่อยครับ
ผมเลขข้างบน
อ่านี่ปวเรศ รอห้า ปวเรศใช่ไหมล่ะ รอสระเอรอเรือแล้วก็สอสระเนี่ยรอห้าปะปวเรศเลยอ่ะ
อืม
เนี่ย
นี่นะครับ เพื่อความสบายใจของ เอฟ ซี ที่มีที่ครอบครองพระชุดนี้อยู่
ครับ
มีคนที่ครอบครองมาตรวจให้ท่านแล้วนะครับเล่นได้อย่างสบายใจ
ใช่ เออ เออครับครับ
สะสมได้อย่างสบายใจนะ
นี่
อืม
ครับ
ถ้าใครใครสนใจก็ติดต่อผ่านอาจารย์เต๋าก็จะไปบอกเจ้าของว่าเบอร์เจ้าของให้
อืม
ก็โทรคุยกันเอง
ช่วยกันเอง
ว่าเขาจะเปิดราคาเท่าไหร่
อ่าอ่าถ้าใครสนใจ
ใช่ใช่เพราะว่าเราเป็นสื่อกลางให้สื่อกลางให้ครับ
สื่อกลางให้
อาจจะดูใบหน้าไปอ่าตรงริมฝีปากนิดนึงครับ
เออ ไม่เดี๋ยวนะ
เลื่อนเลื่อนลงมาตรงกลางหน่อยอ่า
เออ
นี่นะครับ
โอ้โหสวยงามมาก
นะครับใครมีเนื้อทองแดงเนื้อนวะนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับก็เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
เรียนเชิญมาศึกษาร่วมกัน
มาอ่า อ่าศึกษา
อ่า
ทาง
ร่วมกัน
คือ
นี้อาจจะช่วยออกค่าไปตรวจเพิ่มแพง
อ่า
แพง
พอช่วยกันอยากจะทำให้ครับ อยากจะทำให้
นี่ โดยเฉพาะพระก็ไม่มีด้วย
เออเอออย่างนวโลหะเนี่ยมันเป็นสารธาตุเก้าอย่างที่พูดไหมในยุครัชกาลที่สี่ที่ห้า
เออถ้าตรวจถ้าตรวจไม่เจอเก้าอย่างก็โอ้โห
ถ้า ก็ยุคหลังไงก็ยุคสองพันห้าร้อยลงมาเนี่ย
หลัง
ยุคอ๋อ ก็ก็เล่นได้อยู่แต่เป็นยุคหลัง
สามตัวไง
เออ
ครับผม
เป็นเป็นโลหะสามตัว <laughs> เออ
นี่นะครับอ่าสำหรับใครคลิปนี้เพราะมีพระองค์เดียวนะครับ
ครับ
เลยสั้นไปนิดนึงนะครับ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์เสาอาจารย์ธานีนะครับที่ให้ข้อมูล
สวัสดี
ในครั้งนี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณ
สวัสดีครับ